ครับสามยกนะลูก ไม่ต้องรอ ไม่ต้องเข้าไปอ่านไม่ต้องจับจังหวะอาวุธมีเท่าไหร่ใส่ให้เต็ม นี่นะท่านผู้ชมครับ นักชกมุมแดงนี่เป็นมวยบู๊เลือดบูชิโด ลูกครึ่งลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น คุณพ่อบุญถึงแก่นนรสิงห์มวยไทย เป็นอดีตยอดมวยดังของภาคอีสานครับของจังหวัดอุดรธานี คุณแม่นี่มาจากญี่ปุ่นครับแต่วันนี้อย่างที่บอกครับทีมล็อกล็อกสมชื่อหรือไม่ เอาละนะ แพ้ชนะมันยัง มันยังไม่รู้หรอกว่าจะเป็นใคร นะฮะแข้งขวาของลีนะ ลีนะนี่เคยต่อยกับผู้ชายมานับไม่ถ้วนครับ โอ้วันนี้มาได้นวมเล็กด้วยครับเป็นนวมที่ขนาดหกปอนด์นะของนักมวยรุ่นเล็กครับจะเสี่ยงหนักไม่เสี่ยงครับมีแทงเอาแล้วครับลีนะได้มาหนึ่งเม็ดคืนด้วยครับทีมก็ตีเข่าขวาลีนะตีซ้ายทีมก็ตีขวาครับโอ้เอาละล็อกสมชื่อเลยครับถ้าล็อกแบบนี้
อาจารย์ชัดชัยศรีสุรกุลครับทำหน้าที่ห้าบนเวทีนะครับนี่คือ ศึกผาสารคามครับ ดังกระแสดอนจานนะครับนัดนี้ครับเมืองไดโนเสาร์กาฬสินธุ์ครับ สามสิบกรกฎาคม ดูครับดูนะ เล็กกว่าครับทางฝั่งแดง น้ำเงินทีมล็อกครับจากเมืองไดโนเสาร์แท้
แม่แข้งลูกนี้คุณเหนียวดำ แกแกตั้งใจเตะมากครับลีนะเดี๋ยวดูลูกหนักครับหมดยกครับหมดยกอุ้ย
ผมไม่แปลกใจครับทำไม รายการมวยนัดนี้กระแสถึงแรงครับ โปรโมเตอร์ผาสารคาม
เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมด้วยนะครับ ยกสองครับ นี่นะฮะว่าอนาคตของมวยเด็ก แล้วเป็นมวยหญิงครับที่ ไม่ได้ห่วงสวยห่วงงามนะครับดูแล้วเด็กๆที่ต่อยกันน่ารักมากครับ ทีมล็อกมี มีฉายาสมชื่อครับคือล็อกแล้วก็ตีเข่าแม่กระเดิน กระเดินดีครับกระเดินแบบหน้าปึ๊บตึกเฉยเมยมากครับ ขวาไม่โดนครับใกล้ๆกว่านี้แค่ขวาโดนไปต้องใกล้กว่านี้หน่อย โดนเข่าขวาตีอ้อมหลังครับดีนะจะตีอ้อมมาข้างหลัง
อ้าว ยกสองนี่ครับเป็น มวยหญิง ชุดเล็กๆครับ แดงลีนะน้ำเงินดีทีมล็อกครับจานอ้นครับ สามยกสามยกครับ
ยังดูยังดูตื่นตื่นครับทางด้านทีมล็อก วันลีน่านี่แกไม่ตื่นนะด้วยเสียบเข่าขวาโยนเข่าซ้ายโต้ เข่าขวามาติดบิดลงมายิงไม่ลงครับแข็งแรงความแข็งแรงพอได้เลยครับโยนซ้ายตีแปะไปสองเม็ด
อ้าว แดงนี่จากอุดรครับน้ำเงินนี่ร้อยเอ็ดครับ ทีมงานศิษย์ภูหลวงครับ ดูครับ โอ้เหลือหลายเหลือเกินครับอาวุธครับทางด้านของลีนะถือว่าถอดแบบมาจาก พี่สาวคนสวยคนเก่งนะครับทางด้านของเลบีนะครับ อยู่ยกสอง พยายามกระชากครับดูครับ กระชากมาเสียบกระชากมาแทงครับจานอ้นครับ
น่ารักจริงครับมวยคู่นี้ แม่อาวุธนี่อาวุธมันทันกันครับแข้งขวาทิ้งหมัดหนึ่งสองเสียบเข่ามาแทงได้ไหมเอาคืนได้ไหมยังไม่ได้ครับโอ้ แม่ลีน่านี่แกเบิ้ลเข่ามาสามเมตรครับเอาพักครู่นึงครับคุณเดียวยาว
ไม่น่าเชื่อครับ ทั้งใบหน้าผิวพรรณโหงวเฮ้งนี่ได้แม่ครับ ดูครับ ไปดูยกสุดท้ายครับ แดงดีนะน้ำเงินดีขีดล็อกครับ ถือว่าเป็น รุ่นใหม่นะครับ น้องๆเยาวชนต้นกล้าครับ พยายามที่จะ ศึกษาศิลปะยังไม่ได้เห็นเลยครับเอาละครับทีมล็อก พยายามเล่นโชว์ครับเล่นเกมครับทีมล็อกครับ โอ้วันนี้ทาง โอ้โห
ท่ายาก
นานๆจะเห็นพี่สังสกลครับ
แม่ลีน่าแกเล่นท่ายากครับ
เออเฮียสังสกลวันนี้ มาดูมวยครับไม่ได้เห็นหลายปีแล้วเฮียสังสกลครับ ถือว่าเป็นเซียนมวยรุ่นเก่าเลยครับ
ท่านท่านเดียวไม่พอคุณเดี่ยวดำท่านเดียวไม่พอนะครับมวยคู่นี้แต่จะไปลงที่ไหนเท่านั้นเอง
เออเอา
โอ้โห มันคาใจแน่นอนนะครับ
เอายกสุดท้ายครับห้าพันครับ วันนี้ทางโปรโมเตอร์หนุ่มก๊อฟสารคามครับ มาให้กำลังใจ โดโจผาสารคามครับ
โอ้ ดูดูแล้วเพลิดเพลินนะฮะเป็นต้นกล้ามวยไทยที่ดูแล้วมีความสุขมากอ้าวจระเข้ฟาดหางครับโอ้โห แม่แกเล่นท่ายากครับลีนะ
พยายามโชว์ศิลปะ ให้ ชาวต่างชาติได้ดูเลยครับเพราะว่าเขานี่ เป็นประเทศดาวยูทูบไม่แพ้พี่สาวเหมือนกันนะทางนี้นะครับ
แน่นอนแน่นอนครับเพราะว่าเขากำลังจะเป็นดาว ยูทูบ TikTok โอ้โหน่ารักมากครับ
ครับ
น่ารักมากครับโอ้โหนี่เป็นภาพที่เราเห็นจนชินตาแต่ว่าก็เป็นภาพที่น่ารักจริงๆครับ เดี๋ยวดูคะแนนสักครู่นะครับผู้ชนะใน